ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่สองร้อยแปดสิบเก้า ไฟ ห้า คลื่น ประกายสีดำสายหนึ่งวาดผ่านท้องฟ้า ซั่งหยางจินฉือกระโดดลงมาอย่างทุลักทุเลทิ้งตัวลงบนพื้นอย่างแผ่วเบา เขาเลือดอาบทั้งตัวหนามแหลมคมกริบหลายแท่งเสียบอยู่บนหลังทั้งหมดเป็นเหมือนกับข้อปล้องของหนอนนี่เป็นอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับมาจากการสู้ตายกับร่างแยกวิญญาณมารสองตน ข้างล่างเป็นจิตรกรตระกูลซั่งหยางกลุ่มเล็กๆที่กำลังรวมกลุ่มกันต้านทานการกลุ่มรุมของทัพมาร จิตรกรแต่ละคนกำลังเข่นฆ่ากับมารที่สภาพพิลึกเหมือนกับโคลนโดยมีเยื่อดำที่เหมือนกับกระดองเต่าอยู่บนตัว สัตว์ประหลาดโคลนตัวหนึ่งสูงเจ็ดแปดมีตอนโบกมือโบกเท้าเหมือนกับฟาดเสาหินต้นไม้ยักย้ายไปเปะปะเยื่อดำที่อ่อนแอหน่อยเกิดรอยแตกในพริบตาเมื่อเยื่อดำพังทลายยอดฝีมือระดับพันธนาการก็ถูกทำร้ายล้มกองกับพื้นตลอดเวลา พิษของเยื่อดำกระจายออกมาตามเศษชิ้นส่วนพอเศษชิ้นส่วนเสียบเข้าไปในตัวมารก็มีควันพิษหลายสายผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทั้งสร้างความเสียหายไม่น้อยให้แก่มารสองฝ่ายต่างก็ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่อาจทำอะไรมากกว่านี้ ซั่งหยางจินฉือทิ้งตัวลงมาบนพื้นอย่างแผ่วพลิ้วจากนั้นก็มีสัตว์ประหลาดโคลนที่ตัวขนาดเล็กตัวหนึ่งไล่ล่าตามมาด้านหลังเห็นดวงตาข้างเดียวขนาดยักษ์ย้ายที่ดุดันชั่วร้ายข้างหนึ่งอยู่ในโคลนนั้น สู้แสงสีแดงรวมตัวกันในดวงตากำลังจะยิงออกมา ตูมแสงสีทองกระพริบดวงตาพลันระเบิดโคลนแข็งตัวอย่างรวดเร็วหยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนกับรูปแกะสลักน้ำแข็ง ซั่งหยางจินฉือมองคนจากตระกูลซั่งหยางที่อยู่ไกลออกไปโบกมือครั้งหนึ่งแสงสีทองหลายสายพุ่งออกไปแล้วทำให้สัตว์ประหลาดโคลนที่อยู่รอบๆแข็งตัวทันที ทุกคนพากันโล่งอกโห่ร้องอย่างยินดี ท่านคืออัจฉริยะตระกูลซั่งหยางคนหนึ่งรีบเข้ามากล่าวอย่างนอบน้อม ปกติแล้วซั่งหยางจินฉือจะกักตนศิษย์ทั่วไปไม่รู้จักเขาก็ถือว่าปกติเขาหยิบป้ายคำสั่งลวดลายสีเขียวสลับแดงแผ่นหนึ่งออกมาโบกด้านหน้าอีกฝ่าย ที่แท้ก็เป็นท่านทูตระดับสูงอัจฉริยะผู้นั้นสีหน้าเปลี่ยนแปลงรีบก้มหน้ากล่าวอย่างเคารพ ซั่งหยางเฟยเล่าข้าจำได้ว่านางอยู่แถวนี้น่าจะมาถึงก่อนข้าจึงจะถูกซั่งหยางจินฉือถามเสียงทุ้ม อา อัจฉริยะหลายคนที่เข้าใกล้พอได้ยินคำพูดนี้ของเขาก็เข้าใจในทันทีว่าท่านนี้จะต้องเป็นระดับสูงของตระกูล ใต้เท้าเฟยตอนนี้ไม่มีข่าวคราวก่อนหน้านี้ทิ้งคำพูดไว้ว่าจะไปฆ่าทัพมารกองหนึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยขอรับคนของตระกูลซั่งหยางคนหนึ่งตอบเสียงขรึม ซั่งหยางเฟยหายตัวไปหรือซั่งหยางจินชือตื่นตระหนกซั่งหยางเฟยอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งตระกูลซั่งหยางผู้เข้มแข็งระดับสุดยอดที่ในอนาคตมีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าจะรับตำแหน่งประมุขตระกูลหรือตำแหน่งผู้ถืออาวุธถึงกับ เขากวาดตามองรอบๆที่นี่คือชานเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองพนาวาหลายสิบลี้แต่ต่อให้เป็นแบบนี้ก็เห็นควันดำลอยกระจัดกระจายเหมือนเป็นควันหมาป่า ซั่งหยางเฟยหายตัวไปหรือนี่ซั่งหยางจินฉือรู้จักนางแม้คนรุ่นหลังผู้นี้จะเป็นแค่คนหนุ่มสาวที่โดดเด่นแต่ว่าทักษะความสามารถและพลังล้วนล้ำเลิศน่าตกตะลึงสามารถวางหมากงัดข้อกับผู้เข้มแข็งในรุ่นอาวุโสได้ บุคคลร้ายกาจแบบนี้จะตายง่ายๆแบบนี้หรือเขาไม่เชื่อ คนในตระกูลที่เหลือเล่าซั่งหยางจินฉือถามอย่างจริงจัง เรียนใต้เท้าคนในตระกูลที่เหลือหลังจากกลุ่มจิตรกรถูกตีแตกใต้เท้าตุลาการตกสู่วงล้อมก็ถูกจับตัวไปเกือบหมดมีแต่อาณาเขตใจกลางที่ยังเหลือคนในตระกูลกับคนจากสำนักไม่กี่คนรวมตัวกัน ช่างเถอะรวบรวมคนทุกคนพวกเรากลับก่อนซั่งหยางจินฉือตัดสินใจทันทีมองจากมุมมองที่เขายืนอยู่เมืองพันนาวามีควันลอยคลุ้งควันทั้งหมดวงเวียนรวมตัวกันกลายเป็นมรควันร่างมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนบินล้อมเมืองพลางส่งเสียงคำราม ขนาดเขาลงมือสนับสนุนโดยร่วมมือกับผู้ถืออาวุธมือรองจากตระกูลหวงและตระกูลเหลยยังถูกขัดขวางกลางทางแม้จะฝืนฆ่าร่างแยกวิญญาณมารทิ้งได้แต่ว่าเขากับอีกสองคนก็ได้รับบาดเจ็บหนักไม่เหลือแรงต่อสู้อีกการสนับสนุนในครั้งนี้จะต้องล้มเหลวอย่างไม่ต้องสงสัยยิ่งอย่าว่าแต่มุ่งหน้าไปช่วยเหลือพวกตุลาการด้านในเมืองพันนาวา ใกล้ออกไปเขาเห็นเงามารคะวันพิษนับไม่ถ้วนกำลังหมุนวนรอบหอคอยสีดำ หอคอยนั้นก่อตัวขึ้นด้วยความเร็วที่เชื่องช้าสุดขีดบนยอดหอคอยเป็นดวงตาสีเลือดทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ใหญ่โตมโหฬาร หอคอยแสงมันเร็วขนาดนี้เชียวสีหน้าของซั่งหยางจินฉือย่ำแย่ขึ้นเรื่อยๆถอยเขาโบกมือกล่าวเสียงเย็นรับอำนาจบัญชาการมา ซั่งหยางจิวหลี่ใช้ดาบผ่ามารตรงหน้าออกเป็นสองส่วนเยื่อดำสีเข้มบนตัวมีเงาของงูหลายตัวเลื้อยอยู่นั่นเป็นสัญลักษณ์ภายนอกที่แสดงถึงระดับอสรพิษ อัจฉริยะในตระกูลกำลังเข่นฆ่ามารที่มีร่างเป็นมนุษย์หัวเป็นกระทิงกลุ่มใหญ่อยู่ด้านหลังนางแตกต่างจากสภาพอนาถในสถานที่อื่น หัวกะทิของตระกูลซั่งหยางที่อยู่ที่นี่มีพลังน่ากลัวแค่ปะทะกันไม่กี่ครั้งก็เข่นฆ่าทัพมารหลายร้อยตัวที่เพิ่งเจอไปได้หมด หลังมันตนสุดท้ายล้มลงกับพื้นเขตถนนก็วังเวงเป็นเวลาสั้นๆทัพมันทั้งหมดถูกกวาดล้างไปชั่วคราว ผู้เข้มแข็งที่เป็นหัวกะทิหลายสิบคนรวมตัวกันกลับมายังข้างกายซั่งหยางจิวหลี่ พี่ใหญ่ตอนนี้ควรทำอย่างไรชายกำยำคนหนึ่งในนี้ถามเสียงทุ้ม ยังมีศิษย์น้องไม่น้อยตกสูงล้อมในเมืองทำอะไรไม่ได้แล้วแต่พวกที่อยู่ตรงเขตชายขอบยังช่วยได้พวกเราลองไปช่วยเหลือดูพยายามรวบรวมพลังของทุกคนให้มากที่สุดซั่งหยางจิวหลี่เก็บดาบโค้งในมือเข้าฝักกวาดตามองรอบๆและมองหอคอยสีดำขนาดยักษ์ย้ายที่ค่อยๆลอยขึ้นหอนั้นด้วยสายตาเย็นชา ต้องเร่งมือแล้วเคอวีคำนวณเส้นทางช่วยเหลือขุนพลหลักสี่คนก่อนระหว่างทางช่วยศิษย์น้องได้เท่าไหร่ก็ช่วยเท่านั้น ขอรับ คนที่เหลือคุ้มครองปีกสองข้างพวกเราลุยซั่งหยางจิวหลี่หันไปเห็นมารหนอนหนามแหลมที่กรูออกมาจากมุมโค้งของถนนไกลออกไป มารชนิดนี้แต่ละตัวอย่างน้อยก็สูงสามมียาวสิบมีเป็นอาวุธสงครามอย่างแท้จริงสามารถกัดเยื่อดำจนแหลกและฉีกถึงคู่ต่อสู้ทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าระดับอสรพิษได้ในคำเดียว ซั่งหยางรั่วปะปนอยู่ในกลุ่มลูกพี่ลูกน้องหลายคนหน้างามขาวซีดรุ่นบิดาและรุ่นอาวุโสของพวกนางกำลังต่อสู้กับทัพมารที่กลางเมืองก่อนหน้านี้ยังได้ยินเสียงดังสนั่นราวฟ้าร้องได้ตอนนี้กลับเงียบกริบท่านตาของซั่งหยางรั่วเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของตระกูลมีพลังแข็งแกร่งนางไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่าท่านตาของตนเองจะตายเพราะทัพมาร เพียงแต่เพียงแต่เหตุใดเหตุใดถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ยินการเคลื่อนไหวจากใจกลางเมือง นางพยายามสงบสติอารมณ์ท่านตาครอบครองเครือข่ายข้อมูลของตระกูลซั่งหยางจะต้องได้รับข่าวก่อนใครเขาจะต้องไม่เป็นไรแน่ตอนนี้คนที่ต้องห่วงไม่ใช่ท่านตาแต่เป็นตัวนางเอง คนทั้งกลุ่มพุ่งเข้าไปในทัพมารราวมีดดาบฉีกถึงขบวนทัพมารทั้งหมดในพริบตาเดียวด้วยการนำของซั่งหยางจิวหลี่แค่ไม่กี่อึดใจสั้นๆก็ทะลวงทัพมารไปถึงถนนข้างประตูเมืองด้านนอก ไม่นานก็เห็นกลุ่มคนที่ถูกตะขาบยักย้ายฝูงหนึ่งปิดล้อม ซั่งหยางจิวหลี่พาคนบุกโจมตีนำหน้าเป็นคนแรก เสี่ยวรั่วซั่งหยางคุณหวินอยู่ในนี้ด้วยเขามองมาทางนี้อย่างยินดีแขนของเขาถูกฉีกไปข้างหนึ่งร่างเปื้อนคราบเลือดเป็นดวงดวงกำลังสู้สุดชีวิตภายใต้การนำของยอดฝีมือระดับพันธนาการคนหนึ่ง ด้านในถ้ำขนาดมหึมาที่มืดมิดไร้แสง สัตว์ประหลาดร่างเปลือยที่มีหูเป็นปีกสีดำจำนวนมากพุ่งเข้าหาลู่เซิงจากทั่วทุกสารทิศ ร่างของพวกมันเป็นสีดำสนิทส่วนใหญ่ถือหอกยาวปลายแหลมตัวหอกกระพริบสัญลักษณ์สีเลือดหลายแถวพร้อมกับปล่อยเสียงพึมพำมุ่งร้าย ผู้ติดเชื้อที่บันทึกในคัมภีร์หรือผู้แพร่กระจายปราณมารใช่หรือไม่ปราณมารของที่นี่ให้กำเนิดสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้เลยเหรอเนี่ยลู่เซิงยกเท้าขึ้นข้างหนึ่งผู้แพร่กระจายปราณมารหลายตัวที่เกาะบนหลังเท้าร่วงตกลงกลายเป็นโคลนเนื้อ ขอแค่ผู้แพร่กระจายปราณมารนับร้อยนับพันสัมผัสกับอาณาเขตหลายมีรอบๆตัวลู่เซิงก็เหมือนขวัญหลุดวิญญาณหายปลดการป้องกันปลดปราณมารปล่อยให้ปราณภายในของวิชาก้าวพิฆาตแดงฉานไหลเข้าไป จากนั้นก็ล้มลงรอจนกระแทกกับพื้นอวัยวะภายในและกระดูกด้านในก็ละลายกลายเป็นโคลนเนื้อแล้ว ลู่เซิ่งไม่ต้องลงมือสนามพลังปั่นป่วนจิตใจที่เกิดขึ้นเองกับพลังป้องกันอันเด็ดขาดและน่ากลัวรวมถึงตาข่ายโลหิตปราณภายในที่เป็นธรรมชาติของวิชาก้าวพิฆาตแดงฉานสามสิ่งผสมกันกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่ากลัวถึงขีดสุด ผู้แพร่กระจายปราณมารฝูงใหญ่พุ่งกรูกันมาด้านหน้าจากนั้นก็ถูกปราณภายในของวิชาก้าวพิฆาตแดงฉานหลอมละลายกลายเป็นโคลนเนื้อหยดลงพื้น แก่นมารหลายสายไหลเข้าไปในร่างลู่เซิ่งอย่างต่อเนื่องแม้แก่นมารที่ได้จากการฆ่าผู้แพร่กระจายปราณมารจำนวนมากมายเหล่านี้จะน้อยแต่ก็โชคดีที่มีเยอะ ยังไม่พอยังไม่พอร่างขนาดมหึมาของลู่เซิ่งเคลื่อนไปด้านหน้าหนำซ้ำยังขยายขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะรุกคืบไปด้านหน้าด้วย แก่นมารถูกเซลล์ดูดซึมและเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสารอาหารเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ร่างมันทุกวินาที ก่อนหน้านี้สูงสิบห้ามีตอนนี้ค่อยๆสูงถึงสิบแปดมี กายเนื้อของร่างมารสูงสิบแปดมีนี่เป็นนิยามใดนั่นสูงเท่ากับตึกหกชั้น ลู่เซิ่งไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะสูงใหญ่ถึงขั้นนี้เขาเคยเห็นหมาป่ายักษ์ย้ายสีขาวยาวหลายสิบมีสูงสิบมีมาแล้วแต่นั่นคือปีศาจมหาปีศาจและเขาคือมนุษย์ หมับ ลู่เซิ่งยื่นมือใหญ่ไปจับผู้แพร่กระจายปราณมารกลุ่มหนึ่งมายัดเข้าปากแล้วค่อยๆเคี้ยวแก่นมารที่ดูดซับแบบนี้จะมีจำนวนมากกว่าหนำซ้ำเขายังต้องการอาหารเพื่อทำให้ร่างกายเติบโตด้วย สำหรับเขาแล้วแม้มารตรงหน้าจะมีรูปร่างเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์เป็นแค่มาร สำหรับลู่เซิ่งในตอนนี้ขอแค่ไม่ใช่คนล้วนกินได้หมด หมับ เขาจับผู้แพร่กระจายปราณมารมาอีกกลุ่มหนึ่งอย่างน้อยก็หยิบมาห้าตัวแล้วยัดใส่ปาก อากทันใดนั้นก็มีเสียงร้องแหลมดังมาจากไกลๆผู้แพร่กระจายปราณมารที่ปีกหูสองเป็นสีทองเข้มตัวหนึ่งถลึงตามองลู่เซิ่งด้วยใบหน้าเจ็บปวดโกรธแค้นน้ำตาไหลพรากไปตามแก้ม กากาเอนดาโฮลิยูซือทาลา มันอ้าปากส่งเสียงที่มีจังหวะบางอย่างติดต่อกันเหมือนกับเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้แพร่กระจายปราณมาร หมายความว่ายังไงลู่เซิ่งงุนงงคล้ายนึกออกว่าในผู้แพร่กระจายปราณมารที่ตนจับไปก่อนหน้านี้มีสองตัวที่เป็นสตรีซึ่งหน้าตางดงามมาก อือพวกต่างเผ่าพันธุ์เหล่านี้เป็นสัตว์ประหลาดที่ปนเปื้อนปราณมารแท้ๆแต่มีความรู้สึกด้วยหรือ เขาคิดอย่างฉงนเล็กน้อยจากนั้นก็ยื่นมือไปจับผู้แพร่กระจายปราณมารอีกกลุ่มหนึ่งมือใหญ่ของเขาคว้าไปทางไหนผู้แพร่กระจายปราณมารที่อยู่ตรงหน้าล้วนละทิ้งการป้องกันปล่อยให้เขาจับกินทันทีเพราะสนามพลังปั่นป่วนจิตใจ ตูม ก้ามที่เหมือนทำจากโลหะขนาดหมาข้างหนึ่งพุ่งออกมาจากในความมืดกระแทกใส่แขนของลู่เซิ่งอย่างรุนแรง ก้ามที่เล็กกว่าฝ่ามือลู่เซิ่งเล็กน้อยชนเปรี้ยงใส่แขนช่วยเหลือผู้แพร่กระจายปราณมารที่อยู่ด้านล่างกลับไปราวสายฟ้าแลบ ฆ่ามันฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ร่างหลักของก้ามยักษ์ย้ายค่อยๆคลานออกมาจากในความมืดนั่นเป็นสัตว์ยักษ์ย้ายสีดำที่เหมือนกับปูมันมีก้ามสีข้างร่างสูงสิบสามมีไม่สูงเท่าลู่เซิงแต่กว้างกว่าเขาเสาหินที่เป็นผลึกกึ่งโปร่งแสงสีดำกลุ่มหนึ่งงอกอยู่บนหลัง เสียงดังมาจากด้านในเสาหินที่เป็นผลึก ลู่เซิงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินผู้แพร่กระจายปราณมารที่อยู่ใกล้ๆโห่ร้องคล้ายกับการมาถึงของปูยักษ์ได้นำพาความหวังมาด้วย มารที่ตัวใหญ่หน่อยหรือลู่เซิงพิจารณาปูยักษ์อย่างสงสัยอยู่ๆก็ยื่นมือไปจับก้ามยักษ์ย้ายของอีกฝ่าย กรอบ เกิดเสียงดังสนั่นปูยักษ์ย้ายไม่ทันมีปฏิกิริยาก็ถูกเขาหักก้ามไปแล้ว ปูยักษ์ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการหนีบก้ามที่เหลือใส่ลู่เซิง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ